กางกระชังนะครับ เดี๋ยวเวลานั่นถึงจะเอาท่อนะท่อยาวๆมัด ขนาบข้างไว้นะครับ ก็เอาอาหารหวานในปลาอยู่ในนี้แหละนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีปลานะ <laughs> นะครับ ตรงนี้มันตื้นนะ ครับ มีทุนก็จะขุดอีกลูกหนึ่งนะสระตรงนี้นะครับยาวถึงนี่เลย เก็บน้ำนะครับ เนาะถ้าขุดตรงนี้ได้น้ำน่าจะไม่ท่วมนะครับทุกวันนี้น้ำทุกปีน้ำจะท่วมสองฝั่งหมดเลย นะเพราะน้ำมันเป็นที่รับน้ำนะครับ แต่ถ้าขุดสระตรงนี้ลงไปนะฮะเนี่ย ขุดสระตรงนี้ลงไปนะครับ จะไม่ท่วม นะครับมั่นใจเลย น้ำจะลงนี่หมดนะครับ โอเคนะครับ กระชัง วันนี้กางเองนะครับ อยู่คนเดียวกลัวพลุบลงไป จมน้ำแล้วคนไม่รู้นะครับ ก็เลยทำคร่าวๆไปก่อนเนาะโอเคนะครับ วันนี้นะเอา สวยนะครับ